สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ชาวงอกตาม Channel ครับบรรยากาศเบิ่งป่า ครับ อยู่บ้าน หลังบ้านนะครับ ครับขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องผมนะครับเด้อวันนี้ไม่แห้งไม่แห้งไม่นี่ สมรับคือการเนาะนะครับ นี่คือภาพสดภาพเสียงสดจากกล้องตาม Channel นะครับขอบคุณ เบอร์โทร ขีมเบอร์โทรไปอยู่ทางใต้นะครับเด้อ นะครับ ครับขอบคุณเรื่องเลขเรื่องเบอร์ นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ฮักกลุ่มแพงที่ฮอดที่ถึง นี่คือภาพสดจากกล้องติดตามนะครับ ครับมื้อนี้ผมถือกล้องมื้อนี้ถือไมค์นะครับ ครับขอ ขอโทษ เอฟ ซี หลายๆเนาะหลายช่องยูทูบเบอร์แหน่ ครับอาจารย์อยู่กับพี่คนเดิมล้มป่วยคือกัน สมาคมหมู่เก้าบ้านหนองสะเลาอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมดู เอ่อง่ายบ้านเรียบร้อยแล้วอยู่อำเภอชุมแพนั่นละนะครับบ่ไกลบ่ไกล ให้ที่ฮอดนอกตามมามาเยี่ยมกับข่าวครับ อันนี้มีแห้งคือกันนั่นละเนาะนะครับ เบิ่งป่าครับเบิ่งป่าบรรยากาศดี นะครับขอบคุณกดไลค์กดแชร์ให้ผมครับขอบคุณพี่น้อง รักโชครักบาน รักไอ้เทศน้องกตามบอกเลขนะครับเด้อขึ้นนี่ฝันฝันมาบ้านมีคนตายศพหนึ่ง พร้อมด้านออกเลขเก้าครับน้องหกเจ็ดกับหกหก หน้าข้างเงินครับ เลขบ้านน้องกตาม ฝันมา มามีคนตายศพหนึ่ง ครับบ้านที่หก ครับ ผมฝัน มื้อแรกเนาะนั่นล่ะผมฝันมื้อแรกนั่นล่ะ ครับฝันมาเห็นพระ บ่มาให้ใส่ผ้าเหลืองใส่ผ้าขาว สามองค์ องค์ที่สองไง ใส่ผ้าเหลืองนำกันสององค์นะครับ ผมบ่รู้ว่าเลขนี้ตัวไหน มีสงสัยว่าเลขนี้ เลขบ้านผม นะครับผม เลขหกเจ็ดกับหกหกนะครับ คือเลขเบิ้ลนะครับ เขาบ่เข้าเบิ่งก่อนว่าถูกบ่คันบ่ถูกก็ว่ากันเด้อ ห้ามด่าคอมเมนต์กัน พิมพ์ถูกด่ากันผมขอ เลขบ่ถูกผมขอโทษ เอฟ ซี ฝากกูแพง สงสารน้องตูมตามแน่ครับ ลูกกำพร้ากำพร้อย ฝากพ่อฝากแม่ให้ลูกหลานของเฮาเนาะ ใครซื้อบ่ทันซื้อได้แอปก็ได้ครับ แอปกระเป๋าตังก็ได้เนาะนะครับ ครับขอบคุณให้พี่น้อง เอฟ ซี ขอจบที่นี้วันนี้มีแห้งรับมือจะมือเป็นแสน ครับกับการทำงาน หาเงินหาค่ำเบิ่งงอเบิ่งง่า ครับบอกคนดูกรุงเทพ ก็จะพาละครอยู่ขยอง สารคามขอนแก่นร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณ พอซื้อพอรูปพอจองเพราะคำท่าน ซื้อได้แอปกระเป๋าตัง บอกลูกบอกเจ้าซื้อให้นะครับเด้อ นะครับ มีสองใบสามใบ ครับ ครับขอบคุณขอกราบ เอฟ ซีลูกหักลูกแพง ครับโฆษณาให้ครับกดสปอนเซอร์ นะครับขอบคุณหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับขอบคุณ เจน อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ครับขอบคุณร้านส้มตำ แม่ บ้านไผ่เมืองพลนะครับขอบคุณร้านปูกระทะชุมแพ ร้านหอยสุ ซูเฟ่หอยนะครับ ครับบรรยากาศที่บ้านคือกันนั่นละได้โฆษณาให้เพิ่น ได้ขายดีขายดีเด้อพ่อค้าแม่ขายเด้อนะครับขายปูกระทะแน่ ขายสุกี้ส้มตำก๋วยเตี๋ยวแน่ ครับขอกราบ เอฟ ซี จบคำนี้ก็เด้อนะครับได้คลิป ตูมตามกันเวลา บ่ายโมงกินข้าวพอดี บ่ายโมงหัวเที่ยงนะครับขอ เอฟ ซี นี่ไม่แห้ง สำหรับเป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นแสน ขอกราบตนา เอฟ ซี จดไม่ที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับจ้างเพื่อเงินครับ เลขเงากดตามครับหกเจ็ดกับหกหกครับหนาไม่ขอกราบป้าฝันดีฝันดีขอกราบป้าสวัสดีครับ